ว้าว น่ารักไหมครับ
น่ารัก
น่ารัก อุ้ย <laughs> อย่ากู้เลยใช่ไหม
ที่ครูเลย
อุ้ยตุ๊บด้วย
FarisFun Channel
ว้าว วันนี้น้องฟาริสมาทำอะไรครับ
แม่ว่าแกะ monkey ไหมที่เกิดนะ
ฮ่า
แกะได้ยัง
ไหนไปดูสิ แกะเลยครับ
ว้าว ว้าวอะไรเนี่ย ว้าว
ไหนดูสิ อุ้ย คืออะไร เปิดเลยครับ ว้าว อุ้ยน่ารักจังเลย
ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรพ่อ
Fingerlings Fingerlings คือลิงอะไรลิงเกาะนิ้ว
Finger.
ใช่ลิงเกาะนิ้วได้ไหนดูสิ
อุ้ย
โชว์เพื่อนๆดูสิโชว์เพื่อนๆดี
Monkey. Finger.
หน้าตาเป็นไง
Finger.
อย่างนี้นี่เอง
Monkey.
อุ้ย
อุ้ย แกะเลย
เขาแสดงอารมณ์ได้ด้วยใช่ไหมแสดงอารมณ์ได้ส่งเสียงได้ด้วย
น้องฟาริสก็แกะมังกี้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่เกาะนิ้วอยู่แล้ว ว้าว
มีเสียงด้วย
ไหนดูสิ อุ้ยมีเสียงด้วย ว้าว น่ารักไหมครับ
น่ารัก
น่ารัก อุ้ย <laughs> อย่ากู้เลยใช่ไหม
ที่ครูเลย
อุ้ย
มองหา
<laughs> ร้องเลย
ไม่เขามอง แหละ
อุ้ยห้อยหัวด้วย ไหนหันหน้าเขาให้แม่ดู
เอ้
อุ้ยเขาจูบอ่ะ
ยเห็นไหมกระจุบเลยเอามา
อุ้ยอ้อนด้วยเห็นไหม อ้อนเลยเห็นไหม <laughs> รูปเลยรูปเลย อุ้ยตุ๊บด้วย
อุ้ย
อุ้ยทำปูด <laughs> อุ้ยน้องลิงทำปูดเหรอครับ
นอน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 
อุ้ยนั่นกล่อมเขาเหรอพ่อ
นอนใช่กลม
อุ้ยกล่อมมังกี้เห็นไหมหลับแล้ว
เลยนะ ปึ๊บ ลูบหัวหน่อยสิ
อุ้ยตื่นแล้ว ตื่นแล้วมังกี้ตื่น
ถ้ากดลงไปที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเสียง ครับกดไป
พูด
อุ้ย
อุ้ย
เสียงพูดนั่นเอง
เสียงพูด
เสียงพูดเลย
หอมไหมหอมไหมไหนดมสิหอมไหมอุ้ย มองกล้องมองกล้องไหนกดสิหอมไหมหอมไหม
กดสิ
อุ้ยเอาหอมไหมเอา
อุ้ย ดม แหมตอนนี้พามังกี้มาทำอะไรครับ
มาเว้น
มาเล่นเหรอ
ใช่
มาเล่นข้างบ้าน
ใช่
เอาไปไต่ต้นไม้ไหม
เอาแต่ข้างบนสุดเหรอ
ไต่ข้างบนสุดเลยเหรอ ระวังมังกี้ตกนะ อุ้ย ตอนนี้มังกี้ก็กำลังหลับแล้วนะคะ ฮะทำอะไรครับ
จะนอนกับมังกี้กวางมังกรกิน
ฮะนอนกับมังกี้
ใช่
มังกรจะมากินเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ แล้วมังกี้นอนอยู่ตรงไหน
นั่นอยู่ข้างบนลงหมู
ไหน มังกี้อยู่ไหน
นั่น
ฮ่ามังกี้อยู่นี่ อุ้ยหลับแล้วจริงๆด้วยเห็นไหม
วันนี้ฟาริขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่องน้องฟารินะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยมังกี้หลับยัง ว้าหลับแล้ว